สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องภาษีของพนักงานต่างชาติค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัทจดทะเบียนตั้งบริษัทตามกฎหมายไทย แต่อยู่ในการดูแลของบริษัทแม่ที่ต่างประเทศ
บริษัทแม่มีสาขาหรือประกอบกิจการผ่านตัวแทนในประเทศไทยไหมครับ
บริษัทแม่ไม่มีสาขาหรือประกอบกิจการในประเทศไทยค่ะ มีบริษัทซึ่งเป็นลักษณะบริษัทลูก บริษัทในเครือค่ะ บริษัทแม่จะส่งพนักงานมาทำงานร่วมกับพนักงานของบริษัทในประเทศไทย คราวละประมาณ สี่ถึงห้า ปี หลังจากครบกำหนดก็จะกลับไปทำงานต่อที่บริษัทแม่ พนักงานดังกล่าวจะได้รับเงินเดือนและค่าที่พักจากบริษัท และรายรับอื่นที่รับในต่างประเทศ ถามว่าเงินได้ที่พนักงานต่างประเทศได้รับในต่างประเทศ ต้องเสียภาษีที่ประเทศไทยด้วยหรือเปล่าคะ
เงินได้ที่พนักงานต่างประเทศได้รับ ไม่ว่าเงินได้นั้นจะจ่ายในหรือนอกประเทศ เข้าลักษณะเป็นเงินได้ เนื่องจากหน้าที่งานทำในประเทศไทย ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วยครับ
แล้วถ้าบริษัทจะรับภาระภาษีแทนพนักงานต่างประเทศ จะเป็นอะไรไหมคะ
ถ้าบริษัทมีข้อตกลงการว่าจ้างชัดเจน ว่าบริษัทจะรับภาระภาษีแทนพนักงานต่างประเทศ ก็ทำได้ครับ แต่ภาษีเงินได้ที่บริษัทออกให้แทนพนักงานต่างประเทศ ต้องถือเป็นเงินได้ของพนักงานต่างประเทศ และคำนวณภาษีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ